ตำบักทั่วกินแรงพี่น้อง ของตะเลิกงานมา ลวกผักกินกับตำบักทั่วครับ เลิกงานมาเมื่อกี้นี่ อาบน้ำแล้วก็มาตำบักทั่วครับ เดี๋ยวเราตำบักทั่วกันนะครับเด้อพี่น้อง ตำบักทั่วแป๊บเดียว
ใส่ข้าวคั่ว
หลังจากตำแล้วครับตำบักทั่วแล้วเรามาปรุงครับ ใส่ผงชูรส ผงนัวเฮาเน่ะ จะไปใส่หน่อยนะครับอยู่ไต้หวันนี่เขาบ่ใส่หน่อยครับ ใส่หน่อยเขาบ่กินกัน
ใช่อยู่
ผงนัวใส่ลงไป พี่อ้ายอยู่พี่ผงนัว แล้วก็บีบมะนาวครับ มะนาวหาลงไป สอง น้ำปลาแดกครับน้ำปลาแดกต้ม เดี๋ยวหน่อย นี่ปลาแดกปลาซิวคู่บ้านเนาะเนี่ยเสียบ ใส่ลายเข้มด้วยนะ พอแล้วซ้ำนี่ น้ำปลาไปก่อนยำไม่เข้ม อืม ผมมีมือกล้องครับ ขากล้อง ตัวที่ใส่อัน กล้องใส่โทรศัพท์มัน เอาไปใส่อัน หมวกยิ่งปลาแล้ว
พุ่นปลาก็มาหลายแต่ปลา พุ่นปลา พุ่นปลา ไปกินมื้อเช้าบ่
นายถุงเนาะ
เดี๋ยวไปตลาดหมูแยงบ่กิน ไปไปแล้วไปเที่ยวที่มันซื้อ
อืม
เอาไปแล้วก็ยามมื้อเช้าบ่ว่าเอาลาบหมูมาอยู่ก็บ่ว่า
อืมกินเขาจนยิ้มสิ
โอ้ย
ลงหนาลงหลังผู้เฒ่าก็ได้
เสร็จแล้วว่าให้นุ่มไปหนาว่า อีกสามเดือนอีก
ซิมครับ
อีกยี่สิบกว่ามื้อแล้วเจ้าอีเฒ่าอีกทีนึง แต่มึงยังบ่เชื่อข่อย
ปีใหม่ ปีใหม่นี่ล่ะ
ไอ้บ่ฮอดหกสิบข่อยปาดคอเลยกะ
แซ่บครับ เดี๋ยวใส่จานก่อนเด้อพี่น้อง